คบกันมากี่ปีแล้วไม่เคยได้ใช้โทรศัพท์สักทีนะ
10 ปี
10 ปี นี่เป็นเครื่องสมาร์ทโฟนเครื่องแรกนะครับ ถ้างานไม่มาเราจะผอมลงไปอีกนะครับทุกคน
ป๊าดอันนี้มึงใส่ iPhone ไทยบ่นี่แบบ
ไม่ใช่ครับอันนี้ผมใช้โลชั่นถ่ายครับผม
อิหยังวะ
สโมโลชั่นอยากจะมาดู reaction ของคุณ พูดง่ายๆ
เออ
กูหมดมุกแล้ว
ไปไปพากูไปกับไปไปเบิ้งไป
วันนี้จะออกไปซื้อ iPhone 12 มาสำหรับถ่าย Pre-Wedding ของผม และผมจะโชว์ว่า 1 วันก่อนถ่าย Pre-Wedding ผมเตรียมตัวอย่างไรบ้าง และต้องทำอะไรบ้าง ไปดูกันครับ 1 วันก่อน Pre-Wedding ครับ ไปเลย ใช้ iPhone 12 ถ่ายอยู่นะฮะเราจะไปโลกโซเชียลกันเต็มตัวแล้วนะครับ คบกันมากี่ปีแล้วไม่เคยได้ใช้โทรศัพท์สักทีนะ
10 ปี
10 ปี นี่เป็นเครื่องสมาร์ทโฟนเครื่องแรกนะครับ ต่อไปก็จะ ไปลองชุดร้าน Meticulous นะครับ แล้วก็ มาลองเสื้อนะครับ โทรไปหาพี่พัฒน์พี่พัฒน์ใจดี ให้เสื้อให้กางเกงมานะครับ วันนี้พี่เขาบอกนะครับว่าผมผอมลงนะฮะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะฮะ ถ้างานไม่มาเราจะผอมลงไปอีกนะครับ ทุกคน มองอะไรก็ หิวไปหมดนะครับ อยากกินข้าว เติมพลังแป๊บนึงครับ ลงชื่อหน่อยครับ ต่อคิว
มากี่ท่านคะ
2 ท่านครับ คุณดิมครับผม เมื่อกี้พูดว่านะฮะ ไปดูคอนเสิร์ตที่ไหนมานะ
ที่พิษณุโลกมาค่ะราชภัฏพิบูลสงครามสนุกมาก
สนุกไหมครับ วงค็อกเทลใช่ไหม คิวยาวมากเลยรอไม่ไหวครับ เขาบอกว่าน่าจะประมาณสักชั่วโมงกว่าๆซึ่งก็โอ้โหนานไป วันนี้มีธุระต้องทำหลายอย่างนะ ต้องมาจบที่นี่ อิปโดะราเมง จะถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ ไม่ใช่มีแค่ชุดเชิ้ตอย่างเดียวเลยได้สีนี้มา โอ้โห รับรองว่าใส่เดินถนนรถไม่ชน แต่จะตายเพราะโดนกระทืบแทน ยังไม่จบนะฮะ เดี๋ยวเรามา ที่ร้าน Walls Vision นะครับ แบรนด์ high-end นะฮะ ดูอย่างแต่ละอย่าง Cartier แบบเนี้ยสุดยอดนะครับ นี่นะครับ มาถึงตรงนี้นะ จะได้ไม่ได้ต้องดูนะครับ ดีเลยมีแวววับมีอะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ ตัวนี้แหละ ไปเอาแว่นมาแล้ว แล้วก็มาที่ร้านข้าวต้มปลาราชพฤกษ์นะครับ เป็นร้านข้าวต้มปลาประจำของผมเอง มาบ่อยอยู่แถวๆบ้านแถวๆสะพานพระราม 5นะครับ ใครที่มาก็แวะเวียนกันได้ เนื้อปลา มีกระเพาะปลาด้วยนะ กระเพาะแบบกระเพาะจริงๆอ่ะ มีตับ มีไข่ มีหลายๆส่วนนะครับ ที่นี่พิเศษอีกอย่างนึงครับ คือเราจะมี ขิงข่าบ๊วย เหมือนข่าขนมบ๊วยนะ หยอดลงไปแล้วจะแบบ ทำให้รสชาติดีขึ้นมากเลย ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะไปตัดผมนะครับ สีผมสีนี้
ไม่อยากได้เขียวแล้วก็ไม่อยากได้แดง
เลยเป็นสีอะไร
สีเบจประกายหม่น
เบจออกสีเนี่ยออกทองทองทองหม่นหม่นนี่เหรอทองเหลืองนี่ป่ะ
ทองไม่ได้
เจ้าสาวไม่ใช่เจ้าสาวพรีเวดดิ้งพวกนี้ ผมสีอะไรนะผมสีอะไรนะ
สีบลอนด์เบจค่ะ
บลอนด์เบจใช่เป็นสีผมแต่ถ้าปอยเปตเป็นอะไร
เป็นบอดค่ะ
ดีมาก ถ่ายพรีเวดดิ้งฝนตก
ก็ดีค่ะจะได้ไม่ร้อน เป็นวิตามินกันแดดค่ะ
วิตามินกันแดด
ใช่
มันทำงานไงวะวิตามินกันแดดคือกินปุ๊บกันแดดปั๊บ
กินปุ๊บ30 นาทีก็ออกแดดได้เลยแต่ว่ากินด้วยก็ต้องทากันแดดควบคู่ไปด้วย
ว้าขายของเซยวะยังนี่พากูมาเบิ่งยัง
วันนี้จะพามาดูพรีเวดดิ้งของผมอยากจะมาดู reaction ของคุณ
ไม่มึงเรียกฉันกูเป็นไทยมึงอยู่ข้างๆนี่
พูดง่ายๆกูหมดมุกแล้ว
ไปพากูไปก็ไปเบิ่งไป
มาเกาะมันนอกครับผม รู้ไหมทำไมเรียกเกาะมันนอกเห็นไหมมันนอนนิ่งๆอย่างนี้ครับ เกาะมันน็อกไงฮะ
ป๊าดอันนี้มึงใส่ iPhone ไทยบนนี่เหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้ผมใช้โลชั่นถ่ายครับผม
เอียงวะ
สโมโลชั่น น้ำใสทะเลสวยสระว่ายน้ำยังใช้ไม่ได้นะ มาถึงขอจับลากไปกินในน้ำก่อนเลยฮะ
อันนั้นมันเหี้ย หรือว่ามึงเหี้ยวะ
เอ้ยไม่เหี้ยผมชอบเล่นน้ำกันมันร้อน
โอเคโอเคโอเค
นี่ช้อนนี้ช้อนนี้
เอ้ยสะใจมึงบ่นี่
ที่สุดตั้งแต่ไทย
บักปอบมึง ปอแต่งหน้าเป็นพระเอกลิเกวะ
ตาดำฮะแต่ไม่ใช่ดำอย่างเดียวนะหวานด้วย นี่คนมีความรักนะฮะดูใส่แว่นกันแดด
นี่บอกผู้สาว
ครับผม
สาวคืองามเลยวะ
อันนี้มึงชมหรือมึงอยากได้วะ
ถ้าได้ก็ดีเนาะโอ้แม่บักคามึง
ไปมึงออกไปก่อนนะงั้น เดี๋ยวกูดู
คือส่งเป็นผู้เป็นคนนะมึง
แต่งหน้าเป็นไงฮะสวยไหมครับ
สวยค่ะ
ผู้สาวมึงยองกับของกับเป็น
ขอบคุณน้องเผาด้วยนะครับมีกันอยู่สองคนไงเห็นกูไม่ชมชมตัวเองแล้ว ก็จะมีกองถ่ายอยู่ด้วยแล้วก็ใช้ iPhone Snap ไปด้วยเรื่อยๆนี่มาเนี่ยนี่ชุดเกาหลีเขาเนี่ย จะไปอ้อนเขาเนี่ย
ป้าดอุ้มมึงอุ้มเขาแกนความ
มึงรู้ไหมทำไมต้องใช้ภาพสโลว์
เป็นยัง
คือถ้ากูแป๊บเดียว
อ๋อ
ตัวหนัก
นะต้องฝ่าโปงฝ่าว่าง
กล้ามแขนไม่มี
ป้าดมึงสุดตัวผมยาวมึงกับผ้าเขาไปลงทะเลนะบักหาง
กูก็ว่าไอ้เมื่อกี้ขาสั้นไม่ยอมลงนะ
เออ
มาลงชุดขามาลงชุดกระโปรงยาวไอ้เหี้ยค่าซักแพงกว่าค่าเสื้อกูอีก
เออสมควรอยู่ เอ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้เนียนดี ป๊าดไฟเย็นบ่นี่
อันนี้คือกูจ้างคนมานอนออกเหล็กอยู่ข้างล่าง
อันนี้บอกที่บอกว่ามันซึ้ง
ใช้โลชั่นถ่ายครับผม
อหย่าง
เขาบอก slow motion อะไรวะ
อันนั้นมัน เฮ้ยนกยุง
ถูกต้องแล้วแต่เป็นไม่รู้จะนกหรือเป็นยุงกันแน่ คุณรู้ไหมว่าทำไมเกาะมันนอกถึงชื่อว่าเกาะมันนอก
เป็นยังไงครับ
คุณดูสิสูงๆงี้นี่
ฮะ
เนี่ยเขาเรียกว่าเกาะมันนอก อย่างนี้
อันนั้นมันเป็นหนอก
คิดว่าในงานแต่งผมเนี่ยคุณจะทำหน้าที่อะไร
ไปตรวจอุณหภูมิก้นไง
อ๋อคืออยู่อย่างนี้เลยอยู่เนี่ย
ไปเขามากกูดักไปเบิดเลย
อาจจะแบบนี้นะ อุณหภูมิคุณปกติแต่คุณไม่มีหัวใจ
ไอ้ยา
เอาไว้หาสาวในงาน
เดี๋ยวกูไปพังงานมึงเลย
ไปพังงานอยู่แถวภูเก็ต
อันนั้นพังงา
ครับผม รู้ไหมทำไมชื่อเกาะมันนอกครับผม
เป็นยัง
เพราะมันถัดจากเกาะมันกลาง
คืออยู่
คืออย่าง
คือเก่า